หยุดครับหยุดก่อนหยุดก่อนนะครับ ผมเล็งเห็นถึงจิตวิญญาณของการเต้นของตะวันตก คุณสามารถแสดงออกมาได้เยี่ยมมากครับ คุณแสดงออกมาได้เยี่ยมมาก ผมชอบจริงๆครับ แต่ไม่ผ่านนะ ไม่ผ่านครับ
คุณ
รู้ไหมครับทำไมไม่ผ่าน ไม่ผ่านตั้งแต่ถอดเสื้อแล้วฮะ
ผมชอบนะครับ ผมชอบเวลาคุณเอาวุ้นดำไปติดไว้ที่หน้าอก ผมเล็งเห็นถึงความเป็นศิลปะผมไม่ผ่านครับ
ขอบคุณค่ะ
เออขนาดดิฉันเป็นผู้หญิงนะคะ ดิฉันยังอายเลยอะค่ะ สุดยอดค่ะ อย่างนี้ไม่ผ่านไม่ได้แล้วค่ะ ผ่านค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คือผู้หญิงเห็นอย่างนี้แล้วให้ผ่านเหรอ
หรือว่าเหลือผู้ท้าชิงอีกหนึ่งท่านครับ
หรือว่ามีท้าชิงฮะ
คุณครับคุณครับ แล้วคุณ คุณกล้ามากนะครับที่คุณมาเวทีนี้ คุณคิดโชว์นี้ได้ยังไงครับ
เออมันมันมันเป็นศิลปะครับทำมานานแล้วเป็นอาชีพ
อ๋อ เป็นอาชีพอาชีพนี้อยู่ตรงไหนครับ
เขตแปดครับ
ที่จบไปหิวข้าวไหมคะ
เออเมื่อกี้อิ่มมากเลยครับ
ถ้าไม่อิ่มนี่ทำไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
ไม่อิ่มก็ทำได้
แล้วแบบนี้คุณเจอบ่อยไหมครับแบบแบบกรรมการมาคอมเมนต์แบบนี้ครับ
เจ็บเลยครับ
ถ้าเจอบ่อยแบบนี้ผมว่ามันอาจจะมีวิญญาณหรือพลังงานบางอย่างอยู่ก็เป็นได้ เหตุการณ์แบบนี้ผมขอเชิญคุณริวจิตสัมผัสครับ และตอนนี้ คุณริวก็ได้ถามวันเดือนปีเกิดและเลขบัตรประชาชนเอาไว้เรียบร้อยแล้ว หลังจากนี้ คุณริวจะมาแจ้งแถลงไขว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ มันมาได้ยังไง
เอ่อก่อนอื่นต้องถามก่อนนะครับว่าเคย เกี่ยวข้องกับการทำแท้งหรือเปล่าครับ
ก็มีอยู่นะครับคือ
ไม่ทราบว่าทำเองหรือว่าพาใครไปทำครับ
พาแมวมาทำแท้ง
รู้ไหมครับว่าการพาแมวไปทำแท้งเนี่ยมันบาปนะครับ
มันมีผลยังไงครับ
ลูกแมวตัวน้อยๆอะครับกว่าจะเกิดมาโตมา เฮ้ยไม่ใช่ ลูกแมวตัวน้อยๆเนี่ยแทนที่จะได้มองโลกอันสวยงามกลับต้องตายไปเพราะน้ำมือของคนเร็วๆอย่างคุณ คอมเมนเตอร์ครับ ขอสักห้านาทีนะครับ
ของเล่นเยอะครับ
คราวหลังนะครับถ้าแมวคุณไม่พร้อมนะครับห่วงกงยางให้แมว ถือว่ามันเลขบ้านเนี่ยมันบ่งบอกอยู่แล้วครับว่าเนี่ยเลขเจ็ด เกี่ยวกับการทำแท้ง วิธีก็คือ ง่ายๆนะครับ
เออสาวจะดังไปไหนครับ
ไม่ได้เล่นแล้ว ตอบไม่ออกแล้ว ตอบไม่ถูกแล้ว
เอาต่อต่อเขาไม่กลัวแล้วครับ
ไปว่าไปไปว่าไปว่า
วันนี้คุณริวหมดพลังงานแล้วนะครับ ก็พบกันใหม่กับครั้งหน้ากับรายการคุณอูดีครับ